พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเลยจ้า กินข้าวน้ำกันจ้า โอ้ ผ่ากระได
เห็นปะ
ข้าวโต๊ะก่อน
ฉายแล้วเหรอ หนังฉายแล้วเหรอ
นั่งชายแล้ว พี่น้องมากินข้าวน้ำกันด้วยจ้านี่
กินข้าวด้วยกันนะคะ อากาศดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทั่วโลกนะคะพี่น้องมากินซุปหน่อไม้มากิน ปลาย่างปลาอบเนาะอบปลา ปลาน่ากินน่ากิน ปลานิ่นอบจ้าพี่น้อง
กินพริกงวงช้าง
คุณพี่เราจะกินหมกพริก
ชิมหน่อย
พี่กินอะไรมาเมื่อกี้มันเบ็ด
นี่แหละ
ซุปหน่อไม้นะ เดี๋ยวกินไปก็เผ็ดเพราะว่าพริกป่น
พริกหอมหอม
พอดี ถ้าเผ็ดกว่านี้มันจะกินไม่ได้
แซ่บ
มันนี่ไม่กินข้าวอยู่นอกบ้านพี่น้องนี่ข้างบ้านนี่แหละ โต๊ะนี่ แล้วนั่งปีละ 2-3 เทื่อ แต่ปีนี้เรามาเร็วเนาะ
ปีนี้มัน
ปีนี้เราได้มานั่งเร็วไง
เริ่ม summer เลยเนาะ
ธรรมดาเรานั่งกลางๆนู่น
ข้าวเหนียวนิ่มนิ่มพี่น้อง กินข้าวเหนียวด้วยกันนะคะเป็นมือ ไม่ติดโกหกมันเนาะ <laughs> มันต้องเป็นมือธรรมดา
พี่น้องปลาอุ้ยปลา
เนื้อแน่นตึ๊บเลยเนาะ
อร่อยมาก ปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง
อร่อยเหมือนคนซื้อเลย
มือซ้ายกับมือขวาทันทีมือซ้ายจะนั่งพูดมือขวานั่งบางพี มันเป็นอย่างจ้ะ นั่งคนละมุม
แกถนัดท้ายเหรอ
ใช่
เอ้า
อยู่ด้วยกันมาตั้งเป็นสิบสิบปีไม่รู้เหรอ
ฮะ ไม่รู้ ไม่เคยสังเกตเลย
อยู่ด้วยกันมา10 ปีก็กว่าปีเลยพี่น้องบ่รู้ว่าผู้ใดถนัดใส่
<laughs> เปลี่ยนก็นั่งมา แยกทาง
แบ่งกันก็ได้พี่น้อง
ว่าจะกินปลาเยอะ
<laughs>
จะได้ฉลาด เขาบอกกินปลาฉลาดเนี่ย กินจนหมดทั้งคลองก็ไม่ฉลาดจะเป็นคนไม่ฉลาด
กินเหมือนข้องกับบ่ฉลาดกันบ่ฉลาด
หมุนละ
คนหนึ่งกินมือซ้ายคนหนึ่งกินมือขวาพี่น้องจากหัวบ่ สลับกองข้าวแล้วนะ
คนละข้าง อร่อยมากค่ะ นัวๆ perfect อยาก
ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย
แขกไม่ได้รับเชิญ คุณชาละวัน
พี่น้องอันนี้
พี่น้อง เขาบอกว่าภูข้าว
เพิ่นบอกว่าผู้ข้าวแต่พี่น้องก็บ่เคยรู้จักเนาะ
ไม่เคยกินเลย
เป็นว่าผู้ข้าวว่าซั่น เพิ่นว่ามันเห็นเขากินน่ะนะ
เห็นเขากินก็อยากลองกินบ้าง
ผู้ข้าวเป็นไงเนาะผู้ข้าว
ข้าวจริงนะ
ข้าวไหม หายข้าวแล้วใช่ไหม
ลองกินดู
สลับข้างแล้วหายข้าวใช่ไหม
บอกไม่ถูก
มันไม่ข้าว เหมือนเรากินตับหมูเนาะ
อืม ว้าว มาจากไหน
เหมือนเรากินตับหมูนะเอ้ย
อืม
เนาะ ถือว่าซอยจุกันแล้วกัน <laughs> เรามากินน้ำกันนะจ้า
มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง
มันไม่กินปลาหรอ
อืม ไม่เลิกไม่ต้องกลัว
กลัวฉลาดเหรอ
อืม กลัวฉลาด นี่ไง
ทำเอ่ยว่าคือบ่กินปลายันฉลาดบ่
<laughs>
ผักในสวนมาท่านได้กินนะพี่น้องมาท่านได้กินอย่างจักอย่าง อันมันนั่งกินสิก่อน กินผักอันซื้อผักมากินประชดผักจากของปลูก เผ็ดไหม
ฟัง
โอ้ <laughs> กลางมาสัน ถามว่าเผ็ดบ่กลางมาสัน
เนื้อหวานดีเกินนะฟัง หากระดาษอะไรใส่
ไม่เป็นไร
กลาง
ใส่กระป๋องกล่องฝามันเลย
จะพัง
ก็ใส่อันนั้นลงไปกระดาษลงไป
โตโน นี่ไงยังไม่ทันกินปลาเลยฉลาดเลย
ขนาดกินยังไม่ได้กินปลาเนี่ย
คิดไม่ได้ทักที
ยังไม่ได้กินปลาแล้ว สลัดหายแล้ว
เฮ้ยอย่ามาใกล้หู ไป
มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละบินมดปีประสาทเนี่ยนะ ถึงธรรมดาเมืองหนองบ่มีเมืองวัดนะพี่น้อง
ปลานะ ทีนี้ไปเรียกกันมาเต็มเลย ฟันไม่ค่อยดีพี่น้อง ฟันไม่ได้เลี่ยมทอง
ปลาอร่อยเนาะ
คนนี้ก็เห็นไหม
ไม่กิน เดี๋ยวก็มากินพิซซ่าเขา เขามีพิซซ่า
ฟันทำไมมันบางจังวะ
พี่น้องก็จะกินบักพริกน้ำ
เป็นสมัยก่อนนี่เคี้ยวหมดแล้วนะก้างเลยนะ
สมัยนี้ก็เคี้ยวได้
ฟันไม่ให้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยสิเป็ดบ่นอ
ฟัน
ข่อยสิเป็ดบ่นอพี่น้อง
ไปเรียนมาหนังเหนียวเอ้ยฟันเหนียวเคี้ยวไม่เข้า เผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอกเนาะ
วิชานั้นดีมากไม่กล้าไปเรียนด้วยแล้วกลัวฟันไม่เข้า
วิชาฟันบางไง ฟันไม่เข้า อย่าอู้
มีตัวเดียว
ไม่ได้รับเชิญสอง
ตัวหนึ่งมันบินไปบินมา
ลืมข้าวเหนียวเลย ปลา
แซ่บพี่น้อง
แซ่บหลาย
อร่อยเนาะ ตอนนี้เรามีเตาแล้ว เอามาต้มตัวนี้ซดตัวนี้เลย เนาะ
ใช่
หนังปลาก็ท้องปลา
คนเอามาให้รู้ใจกันเนาะ ต้องขอบคุณหลายๆ
คุณพี่ก็ ขอบคุณหลายๆได้ไปตีเด้อขอบคุณที่เอาเตามาซื้อเตามาฝากพี่น้อง
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
เดี๋ยวบรรณาแชร์เบิ่งเตา เอาคือไม่แมงวันละมันนี่เอาเป็นยังไงล่ะ
มันเริ่มมาแล้วมันได้กินปลา จมูกมันดีจะตาย แต่จะต้องย้ายบ่อยนะมั้ง อร่อยมาก
อร่อยเลยนะ บ่มีน่าสิบอกว่าอร่อยอร่อยอย่างเดียวพี่น้อง
ปลาสดดี
คุ้มค่ากับที่เรา นี่นะพี่เนาะ
สมกับความเหนื่อย
มีตัวเดียว
ท่านประธานไม่ต้องมายุ่ง
มีตัวเดียวเป็นบุญนะ
ไปแล้วนะท่านประธาน ถ้าเพิ่งมาไม่ว่าเลยจะตักให้เลย แต่ท่านประธานชาละวันมาไม่ไหว
เผ็ด
กินแล้วก็คิดถึงเพื่อนเนาะ เพื่อนที่กินด้วยกันน่ะเนาะ
ให้มันก่อนตรงนั้น หน่อยหนึ่งอะเนาะ
เอาไปให้มัน
พี่น้องเอ้ย
อืม นี่น่ะใส่นั่นน่ะไอ้กระปุกดำๆอ่ะ
ยังไงนั่น ไปหอมทางนู้นไปมีอยู่ตัวเดียวในบินหัวปั่นเลย
วางที่ทำงานตัวก็เลย กินไปกินมาข้าวจะหมดกระปุกกันเนี่ย
นี่ไง
ข้าวนิ่มดีมากเลย
พี่น้องเอ้ย
แต่มันก็ได้บรรยากาศดีเนาะ
ฉลาดบัดที่นี่แหละกินปลาเมื่อสองตัวสองคน
นู่นแบ่งไปนู่น ฉลาด ฉลาดขนาดไหนก็ต้องมาอยู่ในหม้อ น้องอันไปตลาด
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ไป
เห็นไปกับไอ้นาย จนอุตส่าห์ยืนรอไอ้นาแม่ก็เดินอย่างเออระเหยลอยลมเลย เดินไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยมัน
<laughs>
ไปกับแจ็คกี้
พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายซุปหน่อซุปครั้งแรกที่เราซุปนี่แม่เนาะ ครั้งแรกที่ซุปหน่อไม้พี่น้อง
หายอยากเลยเนาะ
หืม
หายอยากเลย กินอิ่ม
หิวมาก็เหมือนเดิม
กินพริกมาก็ร้อนท้องเลยว่า แต่ก็อดไม่ได้ มันก็เผ็ดเหมือนกันนะ
อันนี้นะ
พริก
เป็นนี่นะ โอ้ โทษที่พี่น้องข่าวตกปาก
ส้มตำแครอท แซ่บๆ
โอ้ยกลาง หลาย ปลานิลบ้านเราถูกนะกิโลละ75 บาท
เนอะ บ้านเราก็เลี้ยงได้เลย
ใช่ ที่นี่
ไม่รู้ประเทศอะไร
15 ปอนด์ก็ถือว่าถูกแล้ว15 ปอนด์ก็ประมาณ700 กว่าบาทเนาะ
ลองเอาหัวมาเลยนะหัวได้เยอะเลย <laughs> ให้ก็ตัดหัวออก
15 ปอนด์ก็ประมาณ700 บาทเนาะ3 โต700 บาทพี่น้องเมืองไทยกับ3 โต200 บาท
ปลาในบ้านเราถูกไหมปลาแมคโครอ่ะ บ้านเราก็เรียกปลาอะไรอ่ะ
ไม่ละ ก็แมคโครนั่นน่ะ
ใช่เหรอ เอ้ามีแล้วจะเอาอีก ชอบมาก
บ้านเราก็เรียกแมคโครเหมือนกัน
นะ ปลากระป๋องแมคโครอร่อยเนาะ
ฮะ ปลากระป๋องแมคโคร
อืม
มีเหรอ
มี
ปลากระป๋อง ไทยและปลากระป๋องฝรั่ง
ว่าง
อ๋อเหรอ
ถูกมากเลย 5-6 ตัว5 ปอนด์ จะซื้อเลยมันหิ้วไม่ไหว
ปลาแมคโครนะ
อืม
อ๋อ น้องมากินกันได้จ้า แต่ก็มาแสบมานวลกันพี่น้องเอ๋ย โอ้ยจะกินบักพริกกะย่านณขณะนี้ก็ตัดสินใจเลยจ้ะ กินบักพริก
เจ้าห้าพระองค์ลงให้ ตอนนี้เจ้าห้าพระองค์กำลังเสด็จมา ลงตาม มากหลาย
เผ็ด
เนื้อปลาอร่อยมาก ทั้งมือทั้งช้อนละแล้ว สลัดเลยลืมไปเลย นี่ไง เราใส่ผักลงไป
โอ้ย
จะเข้ากันดีมาก
พี่น้องเผ็ด เผ็ดแห้ง
มาพี่น้องกินด้วยกัน
อะไรนะอาเพราคาวๆนะอะไรนะ อันนี้อะไรนะคาวๆน่ะ ผักอะไรนะ อ๋อ มันกินเต็มปากอยู่ <laughs> มันกินเต็มปากพี่น้องโทษที่
เรื่องอะไรนะภูเขา
ภูคาว
ไม่เคยกินนะเคยเห็นกินใน YouTube นะ
เอาเหรอ
นึกอยากลอง3 ปอนด์
เหรอ
99เลยเนี่ยกำหนึ่ง ทุกอย่างอ่ะ3 ปอนด์ 99
3 ปอนด์ 99เหรอ
ทุกคนอยากลองเลย ลองเราจะได้รู้
3 ปอนด์ 99เป็นเกือบ400 บาท
มาเด้อกินด้วยกันพี่น้อง
300 กว่าบาท คืนแล้วใช่ไหม
อะไรมันลั่นไม่รู้ ใส่ปลามันเด็ด
นู่น
มาแล้วใช่ไหมเสียงมาก่อนเลยนะ
เป็นไงมากเลยพี่น้อง
เจ๊ไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม
เป็นไงไม่เลยเสียงมาดังๆพี่น้อง
เสียงเอ็กโค
อันผัวข่อยกันยัง อยู่หัวซอยกระดังหัวท้ายซอยเสียงเพิ่นนะ
ขอบคุณเจ้าของหน่อไม้มากๆนะคะ อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณเจ้าของหน่อไม้นะคะย่านางพาพร้อม แซ่บพี่น้อง
วันนี้ อะไร
No. <laughs>
ไหนตำรวจ
พ่อใหญ่มาแล้วพี่น้อง
ฮัลโหล
How are you? Oh.
Bamboo stick.
You have some fish?
Careful, careful.
What?
Come this way, come this way.
What?
Camera.
Wait, I'm sorry.
<laughs>
No, I'm not. I'm not in the camera, darling. I'm too ugly to see the camera.
Okay. Go ahead.
No, I'm not slimline me. No, very. You get too many things on too many likes. Who's your husband now? Who
สวัสดีครับเฟิร์นแล้ว สวัสดี ครับ
is he? Where's this man come from?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
Somebody cap, somebody cap. Oh, well, you got a nice fish. I'm hungry.
You want some?
พี่น้องจะไหนก็ขอบคุณ หลายๆเนาะ
I'll come out in a minute. Come out in a minute.
เราก็จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้อง นี่มากินข้าวนำกันแซ่บหลายซุปหน่อไม้กับปลาอบปลานิ่น
ข้าวเหนียวหมดกระปุกแล้วพี่น้อง
เออ ช่วยกันมากินนำกันได้จ้าเด้อพี่น้องเนาะโอเคจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีค่ะ